สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่บนสถานีของรถไฟฟ้าสายสีเขียว ช่วงหมอชิตสะพานใหม่คูคต ก็เป็นสถานีสายหยุด จะพามาดูนะครับ การก่อสร้างถนนเส้นใหม่เลยนะ ตัดจากวิภาวดีรังสิตมาที่ถนนพหลโยธิน บริเวณซอยพหลโยธินซอยห้าสิบเส้นทางตัดใหม่นี้นะครับ กรุงเทพมหานครเขาก็ใช้เวลาผลักดันถึง ยี่สิบ ปีเลยนะ ในที่สุดนะครับ ก็มีการก่อสร้างเกิดขึ้น ระหว่างถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ มาที่ถนนพหลโยธิน ห้าสิบ ขณะนี้นะครับ การก่อสร้างก็อยู่ระหว่างหล่อเสาตอหม้อ แล้วก็วางคานพื้นสะพาน ผมก็เห็นคนงานนะครับ มีการหล่อเสาตอหม้อ ตัวใหญ่เลยนะ ซึ่งเป็นตัวหลักนะครับ ที่จะเชื่อมสะพานทั้งสองฝั่งริมถนนพหลโยธิน สำหรับแนวก่อสร้างเส้นทางตัดใหม่นะครับ แนวเส้นทางตัดใหม่ก็จะเริ่มจากปากซอยวิภาวดีรังสิต เจ็ดสิบสอง วิ่งตามซอยจนถึงคลองลาดพร้าว แล้วเลี้ยวซ้ายเลียบคลองไปตามทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ห้าร้อย เมตร จากนั้นก่อสร้างสะพานข้ามคลอง แล้วก็วิ่งไปตามซอยพหลโยธินจนถึงจุดตัดถนนเทพรักษ์รวมระยะทาง สองจุดแปด กิโลเมตร โดยในแนวเส้นทางตัดใหม่นี้นะครับ มีถนนแยกเพื่อตรงเข้าสู่สนามบินดอนเมือง โดยเขาจะก่อสร้างเป็นทางยกระดับหนึ่งช่องนะครับสำหรับเข้าสนามบิน ในส่วนขาออกจากสนามบินก็จะทำเป็นพื้นราบ รถก็จะวิ่งเข้ามายังถนนตัดใหม่ สำหรับในส่วนด้านปลายนะครับ ที่เป็นแยกบริเวณถนนพหลโยธินขณะนี้นะครับ ก็ยังเป็นสามแยกอยู่นะ แต่เมื่อสร้างถนนตัดใหม่นี้นะครับ จากวิภาวดีรังสิตเข้ามาเชื่อมและมาบรรจบกับถนนเทพรักษ์นะครับ จากที่เป็นสามแยกตอนนี้ก็จะกลายเป็นสี่แยก บริเวณทางแยกนะครับ ด้านบนก็จะมีสะพานยกระดับข้ามแยกขนาดสี่ช่องจราจร และเพื่ออำนวยความสะดวกให้รถที่วิ่งทางตรงไม่ต้องติดไฟแดง กทมก็ได้ประสานกับ รถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ให้ขยับระดับเส้นทางรถไฟฟ้านะครับ ตรงนี้นะให้สูงขึ้น เพื่อรองรับระดับของสะพานข้ามแยกที่ทางกรุงเทพมหานครได้มีการก่อสร้าง สำหรับพื้นที่เขตทางตลอดแนวถนนตัดใหม่นะครับก็จะมีความกว้างประมาณสามสิบเมตร มีผิวการจราจร ห้าถึงหก ช่องจราจร โดยตัวเส้นทางหลักนะครับสามารถสัญจรได้อย่างน้อยก็สี่ช่องจราจร แล้วก็จะมีการขยายเพิ่มนะครับ ในช่วงที่เป็นอาจจะเป็นคอสะพานนะ ช่วงทางแยกนะครับ ทางร่วมต่างๆก็ขยายให้กว้างขึ้น ทั้งในฝั่งด้านพหลโยธินนะครับแล้วก็ฝั่งวิภาวดีรังสิต เพื่อให้การก่อสร้างนะครับเป็นไปอย่างรวดเร็วทางกรุงเทพมหานครโดยสำนักการโยธานะครับเขาก็ได้แบ่งการก่อสร้างออกเป็นสองช่วง โดยในช่วงที่หนึ่งนะครับก็จะเริ่มจากปากซอยวิภาวดีรังสิตเจ็ดสิบสอง ไปจนถึงสะพานข้ามคลองลาดพร้าว การก่อสร้างก็จะประกอบไปด้วยสร้างผิวจราจรพร้อมทางเท้าทางจักรยาน ระยะทางก็เก้าร้อยยี่สิบเมตร แล้วก็มีการสร้างสะพานยกระดับหนึ่งช่องจราจร พร้อมถนนเชื่อมต่อเข้าสนามบินและทางเท้า ระยะทางสามร้อยเมตร ก่อสร้างถนนขนาดสามช่องจราจร และสะพานเลียบคลองลาดพร้าวขนาดสามช่องจราจรพร้อมทางเท้าทางจักรยานระยะทางหกร้อยสามสิบเมตร พร้อมงานก่อสร้างระบบระบายน้ำระบบไฟฟ้าและก็อุปกรณ์ความปลอดภัย ก็มีบริษัทสาหลวงจำกัดนะครับเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเริ่มสัญญาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ประมาณต้นปีหน้า แล้วก็ในช่วงที่สองนะครับก็จะเริ่มจากสะพานข้ามคลองลาดพร้าว ถึงถนนเทพรักษ์ ตรงนี้นะครับผมก็ถ่ายคลิปอยู่นะครับ ประกอบด้วยการก่อสร้างทางยกระดับขนาดสี่ช่องจราจรพร้อมทางเท้า ระยะทางหนึ่งกิโลเมตร ก่อสร้างสะพานข้ามคลองลาดพร้าวสองแห่ง และก่อสร้างถนนระดับพื้นราบพร้อมทางเท้า ระบบระบายน้ำ ระบบไฟฟ้าแสงสว่างและอุปกรณ์ความปลอดภัยการจราจร ช่วงที่สองนะครับ ก็จะมีบริษัทพันนีวรกิจก่อสร้างและขนส่งจำกัด เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง โดยเริ่มงานวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามสัญญานะครับ จะก่อสร้างเสร็จในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ปลายปีหน้านะครับ กำหนดระยะเวลาการก่อสร้าง เจ็ดร้อยยี่สิบ วัน ใช้งบประมาณการก่อสร้างนะครับรวมทั้งสิ้นนะ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท และในอนาคตอันใกล้นะครับ จากที่ขยายจากถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ มาบริเวณซอยพหลโยธินห้าสิบหรือว่าทางแยกเทพรักษ์นะครับ ทางกรุงเทพมหานครนะครับ ก็มีแผนนะ จะมีการขยายถนนต่อจากถนนเทพรักษ์ออกไปอีก จากถนนเทพรักษ์ผ่านถนนสุขาภิบาลห้าตัดผ่านถนนกาญจนาภิเษกถนนหทัยราษฎร์จนไปถึงถนนนิมิตรใหม่ ก็จะทำให้ผู้คนนะครับ ด้านฝั่งตะวันออกเดินทางเข้าสู่ใจกลางเมืองได้ สะดวกสบายยิ่งขึ้น ก็เป็นถนนตัดใหม่ที่นำมาฝากกันนะครับ ถนนเชื่อมจากวิภาวดีรังสิตซอยเจ็ดสิบสอง มาที่ถนนพหลโยธินซอยห้าสิบทางแยกถนนเทพรักษ์ ก็จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าถึงสองสายนะครับ รถไฟฟ้าสายสีเขียว สถานีสายหยุด แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีแดง สถานีการเคหะ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ